สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้นะคะก็มาแจ้งข่าวเช่นเคยสำหรับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางพาราค่ะ แจ้งข่าวราคากลางยางพาราประจำวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ มาดูกันนะคะสำหรับราคากลางยางพาราวันนี้ น้ำยางสดณหน้าโรงงาน ดี อาร์ ซี ไม่ต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หกสิบเก้า บาทนะคะ ราคายังทรงตัวอยู่ ราคาท้องถิ่น หกสิบหก บาทค่ะยางแผ่นดิบคุณภาพดีความชื้นไม่เกิน สามเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเอ็ดบาท ยี่สิบห้า สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้น หนึ่ง สตางค์นะคะ ส่วนราคาท้องถิ่น ยี่สิบ ท้องถิ่นอยู่ที่ หกสิบแปดบาท ยี่สิบห้า สตางค์ค่ะ ยางแผ่นรมควันชั้น สาม ชนิดไม่อัดก้อน เจ็ดสิบห้าบาท แปดสิบ สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้น เก้าสิบสาม สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่นจะอยู่ที่ เจ็ดสิบสองบาท แปดสิบ สตางค์ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเจ็ดบาท ห้าสิบ สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบ สตางค์ ราคาท้องถิ่นจะอยู่ที่ ห้าสิบสี่บาท ห้าสิบ สตางค์ค่ะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบแปดบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบห้า สตางค์ ส่วนราคาท้องถิ่น ยี่สิบห้าบาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ค่ะ ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเอ็ดบาท หกสิบ สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้า สตางค์นะคะ ส่วนราคาท้องถิ่น ยี่สิบแปดบาท หกสิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม ยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบเจ็ดบาท สามสิบสาม สามสิบห้า สตางค์นะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก สามสิบห้า สตางค์ ราคาท้องถิ่นจึงอยู่ที่ สามสิบสี่บาท สามสิบห้า สตางค์ค่ะ และยางก้อนถ้วย ดี อาร์ ซี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบบาท สิบ สตางค์ ปรับตัวเพิ่มขึ้นอีก สามสิบ สตางค์ค่ะ ราคาท้องถิ่นจะอยู่ที่ สามสิบหกบาท สิบ สตางค์ต่อกิโลกรัม และนี่ก็คือราคากลางของยางพาราในวันนี้ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ วันนี้มีราคาน้ำยางสดเท่านั้นนะคะที่ทรงตัว นอกนั้นก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับชาวสวนยางพาราทุกท่าน ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมและก็รับฟังค่ะ